สวัสดีค่ะ วันนี้พิมจะมาทดสอบถึงประสิทธิภาพของกันแดด pimmie strawberry ให้ดูกันชัดๆเลยนะคะ อย่าลืมกด HD เพื่อรับชมความคมชัดนะคะ อันดับแรกเรามาดูกันว่ากันแดดของพิมนะคะ กันน้ำ100%ได้หรือเปล่า แล้วมาดูว่า feeling ของเนื้อนั้นเป็นยังไง อันนี้เป็นสีของเนื้อกันแดดนะคะ จะไม่ใช่สีที่ขาวลอยวอกนะคะ อันนี้มือ pimmie นะคะ ทากันแดด เกลี่ยค่ะ ความเนียนของกันแดดนะคะ ไม่ถึง 30 วินาทีหน้าก็เนียนได้ ถ้าดมกลิ่นได้จะให้ดมแล้วมันหอมมาก ไม่มีคราบใดๆนะคะ เนื้อ feeling จะเนียนมากเมื่อทาเข้าผิวหน้านะคะ จะซึมเข้าผิวหน้า แล้วก็จะปรับสีผิวให้เข้ากับหน้าของเราภายใน 30 นาทีนะคะ ทาไปแต่งหน้าไปไม่ drop ไม่ลอย ไม่รอย ไม่วอกนะจ๊ะ ต่อไปนะคะ ทดสอบการกันน้ำค่ะ น้ำเปล่า เรามาดูกันว่าของเรากันน้ำ100%จริงๆไหม ชัดมากนะคะ ลูบเลยค่ะ สนุกสนานในการลูบนี่นะคะ พิมพ์ถ่ายในกล้อง TR15 จากนั้นมาดูว่าเป็นคราบหรือเปล่า ใช้ทิชชู่นะคะ เราจะซับปึ๊บเข้าไปเลยนะคะปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่มีคราบแม้แต่น้อยนะคะ เป็นกันแดดที่กันน้ำควบคุมความมันได้ยาวนานถึง 12 ชั่วโมงนะคะ เป็นเทคโนโลยีนาโนปรับกลืนเข้ากับทุกสภาพผิว มาดูกัน ขาวขึ้น 4 ระดับนะคะ 4 ระดับจากผิวที่เราเคยมีอยู่ แต่ว่ามันไม่ทำให้หน้ากับคอลอยนะคะ เมื่อทาหน้าทาคอ ผิวจะเนียนสุดๆนะคะ เด้งฉ่ำวาวออร่านะคะ